เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล สัตตมวารเจ็ดวันถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียน เครื่องราชสักการะทอง ลงยาราชาวดี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียน เครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระสงฆ์สามสิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบ ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทพพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสำหรับพระบรมศพทรงธรรมทรงศีลสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัฏฐทานกถาจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมกถาจบโสปเคจตุปัจจัยเทียธรรมบูชากันเทศทรงทอดพระไตรถวายพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดธรรมกถาพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกหน้ามุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงคมโดยวันนี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารสวดพระพิธรรมครบสี่รอบจบทรงทอดพระไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สัตตมวารคือการทำบุญอุทิศแก่ผู้ล่วงลับเรียกตามวาระสำคัญของการบำเพ็ญพระราชกุศลครบเจ็ดวันของการเสด็จสวรรคตซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพและถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีมติให้คณะสงฆ์ทุกวัดและวัดไทยในต่างประเทศประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและชุมชนประจำทุกวันเป็นเวลา สามสิบ วันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเมื่อเสด็จสวรรคตครบสัตตมวาร เจ็ด วันคือวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนอกจากนี้สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศลเป็นกรณีพิเศษ